ระวังนะครับ ไปนะคะ เพื่อน ไม่กอดโอ้ไม่กอด โอ้โหฮันตาชาอยู่เก่งมากอยู่ซุปเปอร์ฮันตาชา หาอะไรกันลูก โอ้ my god สุนัขเจออีกแล้วค่ะไม่รู้ว่าเจองูอะไรนะคะ เพื่อน ไม่กอดโอ้ my god ป๊าป๊า ป๊าป๊า come help mit der lange Strecke. Oh my god, Black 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 คุม
Es ist auf Video, komm.
Black อุปาสะระวัง
Cobra.
งูเห่าวะสิ Black น้องหมาแม่ตุ๊กเจองูนะคะ ทำไงดีอ่ะแม่ตุ๊กไปไม่ได้มันกัดสะบัดอะค่ะ ไอตัวดำนู่นนะคะ เข้าไปไล่มันมันก็ไม่ไปแล้วครับแม่ตุ๊กเคยเอาไม้ไปตีหมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็เข้าไปช่วยแล้วนะคะ มันต้องใช้เหล็กขนาดยาวนะถ้าเป็นงูเห่านะคะเพื่อนๆแบล็คระวังนะลูก ต้องหาคนมาตัดหญ้าแล้วค่ะแล้วก็ถางหญ้าฉีดฉีดยากำจัดวัชพืชเลยค่ะ แบล็กยูโอเคเปล่า นู่นน่ะ เขากัดสะบัดไปแล้วนะคะแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ จะเข้าไปดูก็ มันหญ้าค่ะไม่ต้องถางไปรอบนึงแล้วนะคะ ตัวผู้สองตัวเก่งมากเลยค่ะเป็นสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานทั้งคู่นะคะ ไปไหนแล้วอะ นี่เป็นงูเห่าค่ะเพื่อน แล็กมาให้แม่ดูดิอยู่โอเคเปล่า
Tu nicht ablenken, lassen Sie machen. Mach Video.
ป่าค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ หาใหญ่เลย ร้อนมากเลย ไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ย เจอไหมแม็ก แล็กเจอไหม ฮะ โอเคไหมให้แม่ดูดิ แบล็กเป็นหมาตัวผู้พันธุ์ไทยหลังอานนะคะ เมื่อกี้เขากัดสะบัดอะไม่ตุ๊กคิดว่าเป็นงูเห่านะคะ เรียกเขาเขาไม่มาหรอกค่ะ เขาไปเรื่อยไปตรงนู้นมันสะบัดเมื่อกี้นะคะ เป็นไงบ้างลูก มีอะไรบ้าง ต้องตรวจสภาพ เขาโอเคไหม เออเขาร้อน นี่นะคะบ้านแม่ตุ๊กนะคะมันอยู่ตามตามป่าตามพื้นที่อย่างนี้นะคะแม่ตุ๊กก็จะมีสุนัขเนี่ยค่ะอยู่บริเวณอ้อมบ้านเขาก็จะเดินเขาก็จะวิ่งอย่างเงี้ยค่ะ นะคะทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะยิ่งเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ เคยไล่เคยเอาไม้ไปฟาดเขาเขาไม่ไปนะคะ แบล็กโอเคป่ะแบล็ก นะคะ นี่แบล็ก เก่งมากอยู่เก่งมากแบล็กอยู่เก่งมากเลย เก่งมากลูกเก่งมากลูกชายแม่ มันไปไหนแล้วอ่ะงู เป็นไรป่ะลูก เป็นไรไหม เป็นไรไหมครับ ไหนแม่ดูดิ ไม่เป็นไร ไปเข้าบ้านเถอะ เดี๋ยวแม่ต้องเอาคนมาตัดหญ้าแล้วค่ะแล้วก็ จ้างคนเขามาไอ้นี่ด้วย มาเอา จอบมาขุดอะค่ะ ขุดให้หมดเลยค่ะ ขุดให้ อันนี้คือพ่อแม็กกับแบล็กนะคะ ระวังนะลูก ป้าก็ help mit der big wood นะ aber man super wenn him swing เอาไว้
Was ist für eine?
ต้องไม่รู้อ่ะ ต้องระวังนะคะเพื่อนๆ
Mal ist dafür.
ระวังนะลูก ระวังนะแบล็ก
Ha?
เพื่อน It's okay นี่ก็ได้สวยหิมสวิงอ่ะปะซุฟ ยิงเสื้อ ไปแล้วค่ะ ออกไปอุซาแอนดิอิมสวิงอะเด่น No no เซนี่แบล็ก
Da kann ich nichts machen.
รีบมาแค่นี้มา
Was ist für eine, habe ich gefragt.
โคลบาเกาไอน่าจะเป็นงูเห่าเพื่อนๆ ต้องไปตรงนี้ จะอยากไป ไล่เอาไม้ตีงูจังเลยอะ เพื่อนๆระวังนะไอแอนดี้ปอสกัน ขออนุญาตไปอยู่ฝั่งนู้นนะคะ มาเดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวเราดูอีกทีนะคะ มันไปนู่นแล้วค่ะ งูอะไร ระวังนะลูกระวัง เล็กระวังลูก งูอะไรอ่ะ เล็กระวังนะลูกนะ ระวัง เดี๋ยว งูอะไร แม่ขอดูดิแบล็กแม็ก ป๊าป๊าคำดอ ไป งูอะไรไม่รู้อะค่ะ นะคะ เก่งมากลูกเก่งสู้เบอแม็กออกไปแม็กออกแม่จะดู
Hast du für eine?
ระวังนะลูก แม็ก เล็กระวังนะลูก มึงก็อะไรมาเนี่ย ระวังนะลูก ขออนุญาตไปดูใกล้ๆกันนะแบล็กแม็กแม็กแม็ก ตัวดำเก่งมากเลยค่ะระวังนะลูก ระวังนะครับ ระวังลูกระวัง มันสลบไปแล้วนะคะงูนะคะ ไม่ตุ๊ไม่รู้ว่าเป็นงูอะไรอ่ะมันมันมันตัวออกสี ไอ้นั่นนะคะมันเทาๆอะค่ะ หากันนะคะ แม่ตุ๊กต้องจ้างคนมาตัดหญ้าช่วยแม่ตุ๊กแม่ตุ๊กทำคนเดียวไม่ไหวนะคะตัดหญ้าแล้วก็ฉีดยากำจัดวัชพืชเลยไม่ไหวแล้วค่ะแค่ตัดอย่างเดียวนี่มันขึ้นเร็วมากเลยค่ะหญ้านะคะ สุนัขบ้านแม่ตุ๊กเก่งมากเลยค่ะ ระวังนะลูกระวัง ระวังนะ งูอะไรไม่รู้อะค่ะ เดี๋ยวเราต้องเอาเขี่ยวไปดูข้างนอกนะคะ ตัวดำนี่เก่งมากเขาเขาเป็นตัวที่สุดยอดมากเลยค่ะอันนั้น ไหนไหนแม่ดูดิว่างูอะไร งูอะไรไหนแม่ขอดูหน่อย งูอะไรไม่รู้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ นะคะ ไม้ก็ไม่มีเขี่ย ไปไปกินน้ำไปลูกไปพอแล้วมันตายแล้วเดี๋ยวแม่จะไปทิ้ง ก็ก็ขอขอโทษกับคนที่ที่เออ เรียกว่าอะไรรักงูเนาะส่วนส่วนบ้านแม่ตุ๊กอะรักสุนัขค่ะนะคะเราพยายามแยกเขาออกแต่เขาไม่ออกหรอกนะคะถ้าเป็นหมากับงูเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากเลยค่ะ นะคะ I don't know เก่งมากเก่งมาก Black super super hero เนี่ยค่ะ เก่งมากลูกเก่งมากลูกเก่งมาก ตัวไม่ว่างูอะไรนะคะโอ้ยเหนื่อยไปกินน้ำไปลูกไป นี่อากาศร้อนๆนะคะ นี่งูอะไรไม่รู้นะคะ อ๋อเหนื่อยจะไปกินน้ำไปลูกไปไปกินน้ำไป อากาศมันร้อนเดี๋ยวได้อาบน้ำให้นะคะ <laughs> นอนเฝ้าเลยเหรอลูก อยู่เก่งมากเลยแบล็ค นะคะ ตัวแดงพ่อของเขางงักนะคะ อันนั้นมันสลบไปแล้วค่ะไม่ตุยแล้วนะคะ ก็คือไม่รู้ว่างูอะไร ซุปเปอร์ฮะแบล็ค แม็ก แม็กอยู่อะไรอยู่กว่าแม็ก มันตายใช่ไหม มันตายแล้ว
Glass.
มันตายแล้ว มามาให้แม่ดูดิมันงูอะไร งูอะไรนะคะเดี๋ยวพี่ตุ๊กคุณ อ๋อน่าจะเป็นงูที่ไม่มีพิษนะคะ ไปไปลูกไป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 กินน้ำเลยไป แม็กแบล็กตาชาไป ไปแล้ว เดี๋ยวต้องเอางูไปทิ้งนะคะเพื่อนๆเพราะว่า เนี่ยไม่เขาก็ไม่กินนะคะเขาเขากำจัดนะคะ เก่งมากลูกเก่งมาก ไปไปลูกไป ระวังลูกระวังไม่รู้ว่างูอะไรนะคะมันต้องเอาออกไปดูกลางแจ้งนะคะ อันนั้นตัวเมียตัวสีแดงอันนี้ก็คือลูกสาวนะคะ ลูกสาว โอ้โหฮันตาชาอยู่เก่งมากอยู่ซุปเปอร์ฮันตาชา ฮันตาชาอยู่เก่งมาก นู่นไปแล้วค่ะ ตัวดำนะคะ ตัวดำเขาเก่งมากเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ พ่อแม็ก ปะแบล็กปะแบล็กให้แม่ดูดิแบล็กปะ มา ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆของแม่ตุ๊กนะคะ ลูกๆของแม่ตุ๊กนี่ก็คือห้าตัวนะคะ ไปแล้วค่ะ นู่นนู่นไปกับแบล็กปะเอาไซไปแล้วค่ะ เราไปดูกัน เขาเก่งมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แบล็กโอ้โห เก่งมากเลยแบล็กนี่ฮิมบริงดอแฮล่ะปะปะ ฮิมบริงโนอูซะดอ ไม่รู้ว่าตัวงูอะไรนะคะ ซึ่ง น่าจะเป็นงูสิงหรือเปล่าคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ งูอะไรไม่รู้อะขาดท่อนไปแล้วค่ะ นะคะ เนี่ยป๊าป๊าครบเสียอันเดอร์อิสโนชอน เดี๋ยวเราไปดูตัวเมียเขากำลังฝึกนะคะ ฝึกที่จะ อ่านี่ค่ะต่อสู้กับงูนะ เดี๋ยวเราเราก็ปล่อยให้เขาได้ใช้ทักษะของเขานะคะ เพราะว่าชีวิตจริงอ่ะมันต้องมีแบบทักษะค่ะนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ตัวเมีย เป็นลูกลูกหมานะคะ อันนั้นตัวผู้นี่เราทำหมันไปแล้วเสียดายมากเลย นะคะ
Cobra, ha?
โครบาเหรอ
Ja, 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 ja.
งู งูเห่าค่ะ
Kannst du Foto machen?
งูเห่าค่ะ เพื่อนๆพ่อเขา
Aber ohne mich, ohne mich, ohne mich.
บอก เป็นงูเห่าค่ะ ปาร์คเอาไซปะไอวอนอนำโฟโต อันนี้อีกครึ่งตัวนะ ครึ่งตัวของงูเห่าจะอยู่ตรงนี้นะคะ นะคะ นู่นแบล็กอาบน้ำกินน้ำใหญ่เลยค่ะอยู่น้ำนะคะ อันนี้คือ แม่ตุ๊กปล่อยให้ส่วนที่เหลือก็คือตรงนี้ก็คือส่วนหางของงูก็คือครึ่งตัวจะอยู่ตรงนี้ก็คือให้สุนัขเขาได้เรียนรู้ในสิ่งที่การใช้ชีวิตนะคะ เก่งมากลูกๆเก่งมาก เก่งมากเลย นะคะแม่ตุ๊กต้องให้คนเข้ามาตัดหญ้าแล้วก็ฉีดยากำจัดวัชพืชแล้วค่ะ ตรงไหนที่ฉีดฉีดถูกมันอาจจะตายแต่แม่ตุ๊กไม่เสียดายแล้วค่ะ เพราะว่าเราก็ห่วงห่วงห่วงรอบบริเวณบ้านแล้วก็ห่วงลูกๆของเราด้วยค่ะนะคะ เราเลี้ยงเราก็รักนะคะ นะคะ แต่อยากบอกว่าอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว การมีสุนัขอ่ะ เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งอ่ะมันอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้เรานิดหน่อย แต่ว่าความปลอดภัยแล้วก็ ความเป็นเพื่อนความที่ว่าเขารักเราอ่ะ มันมีมากมากเกินคำบรรยายจริงๆนะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้นะคะ ก็นี่ค่ะ ให้นางได้เรียนรู้ อันนี้คือครึ่งหางนะคะ ให้นางได้เรียนรู้จากการใช้ชีวิต ของเขาอย่างเงี้ยไม่ใช่ นั่นนางเป็นหมาสุนัขตัวเมียนะคะไทยหลังอานนะนางสลัดใหญ่เลยค่ะ โอ้โหนางเก่งมาก เก่งมากลูกเก่งมากหนูเก่งมากลูก เรียนรู้การเอาชีวิตนะคะรอดในป่า ป่าดงดิบบ้านแม่ตุ๊กนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอันนี้ก็คือครึ่งหางไม่เป็นไรแล้วค่ะนะคะ นางได้ใช้แบบทักษะของเขานะคะ สำหรับลูกสุนัขที่เรียนรู้นะคะ นี่ค่ะ ไปเราไปดูส่วนหัวกันว่าเป็นงูอะไรนะคะเพื่อนๆไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะสุดยอดฮีโร่ของแม่นะคะสองครั้งละค่ะสองครั้งละนะคะแบล็กนะคะเขาชื่อแบล็กนะคะลูกสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานค่ะนะคะ เดี๋ยวเราไปดู เราจะไปดูกันนะคะ ว่าเป็นงูอะไร อันนี้คือส่วนที่เหลือของเขานะคะเพื่อนๆนะคะ เขากัดสะบัดนะคะเพื่อนๆไม่รู้ว่างูอะไรแม่ตุ๊กคิดว่างูเห่านะคะ อืมคิดว่าน่าจะเป็นงูเห่า นี่ค่ะ ใช่ไหม ลูกงูเห่าไหม นี่ค่ะ ยังไม่ต้องขออนุญาตถ่ายถ่ายรูปไว้น่าจะเป็นงูเห่าค่ะเพื่อนๆเพราะว่าแผงคอของเขาอ้วนมากเลยเห็นไหม นี่นะคะ นี่ งูเห่าค่ะ นี่ นะคะ อันตรายมากเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณสุนัขบ้านแม่ตุ๊กด้วย และแม่ตุ๊กก็จะดูแลลูกๆของแม่ตุ๊กให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็จะหาคนมาตัดหญ้าถางหญ้าแล้วก็ฉีดยากำจัดวัชพืชซะเพราะว่า มันไม่ไหวจริงๆแม่ตุ๊กอะดูแลไม่ไหวจริงๆค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมนะคะ แล้วก็แม่ตุ๊กก็จะ ดูแลแล้วก็ขจัดยาให้ดีกว่านี้ค่ะ เพื่อความปลอดภัยของสุนัขแม่ตุ๊กแล้วก็ตัวแม่ตุ๊กแล้วก็คนภายในบ้านนะคะ ใครที่ ที่เอ่อมีดราม่าก็กราบขออภัยนะใครที่รักงูเนาะแต่สำหรับแม่ตุ๊กแม่ตุ๊กไม่ใช่คนรักงูนะคะ นะคะ เกลียดงูแล้วก็เป็นสัตว์เลื้อยคลานที่เราไม่ชอบก็กราบขออภัยค่ะนะคะนี่ค่ะ เรามาดู ด้านหลัง